เป็นปลื้ม <laughs> ที่แบบผิวหน้าดูแบบว่าไม่ใช่คนหกสิบเลยอะดูบัตรประชาชนก็แล้วนะดูหน้าก็แล้วเออมันตัวจริงเสียงจริงมันไม่ใช่โกหก วันนี้นะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะเป็นคนที่แบบว่ามีร่องแก้มเนี่ยค่ะร่องน้ำหมากมันดูไม่กระชับอะค่ะเวลาเรามองกระจกเนี่ยมันมองดูเหมือนคนมีอายุอะค่ะ
ค่ะเคสนี้นะคะก็มีปัญหานะคะหลักๆ ก็คือเป็นความหย่อนคล้อยนะคะ ตามอายุนะคะ ก็คือจะทำให้เห็นเป็นร่องร่องแก้มร่องน้ำหมากที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ รวมทั้งกระเปาะแก้มที่ย้อยลงมาตรงบริเวณนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้โปรแกรม Super V Lift นะคะ ก็คือร้อยไหมเก็บขึ้นไปนะคะ จะเก็บทั้งกระเปาะแก้มเลย แล้วก็ร่องแก้มร่องน้ำหมากค่ะพอดึงทุกอย่างขึ้นไปทุกอย่างก็จะถูกถูกยกขึ้นไปนะคะ กรอบหน้าจะชัดมากขึ้น กระเปาะแก้มลดลง แล้วก็ร่องก็คือดีขึ้น
วันนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วที่มาร้อยไหมดูได้เลยค่ะมันตรงร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยค่ะไม่มีแล้ว อายุเลขหกและยังหน้าเป๊ะเพราะร้อยไหม SuperV Lift ที่ WELL CLINIC ค่ะ